หมู่รุ่นเดียวกัน เขาพากันทรงเสื้อทรงซ้อกันเบิดล่ะ
ครับสวัสดีครับ
เหลือแต่ข่อยนี่ล่ะ
มื้อนี้พบกับผมคือเก่าครับผม
ที่ยังทรงทุกข์ทรงยากอยู่คือเก่าอยู่
มาอีสาน Channel ครับผม
ทรงโจรอยู่คือเก่าอยู่ บ่พัฒนาไปไสจักเทื่อจักยามใดสิมั่งสิมีสิรวยคือเขาดอก
มื้อนี้ มีเรื่องมาบอกมาบอกครับผม
จักยามใดสิมีบ้านมีรถคือเขา
ผู้ใดที
มีเงิน่เก็บมีทองใส่คือเขา
สนใจอยากปลูกฟักทองนะครับ
หมู่พวกเขาละไปทรงเสื้อทรงซ้อเบิดล่ะ
หรือปลูกบักอึครับผม
เจ้าของยังอยู่กับหม่องอยู่จักสิเจริญก้าวหน้านำเขาบ่ดอกนี่
ไอ้เน้นช่วงนี้หาลูกสวนทั้งภาคอีสานครับผม
เฮ็ดงานอยู่งกงงกงกงก หามาแต่พอได้กินได้อยู่ได้อยาก
ทั้งภาคอีสานเป็นหลักเนาะครับ
พอแต่ได้เลี้ยงครอบครัว
ผู้ใดที่สนใจอยากปลูกฟักทอง
บ่พอสิได้เก็บบ่พอสิได้ซื้อนั่นซื้อนี่นำเขาดอก
หรือปลูกบักอื้อนี่แหละครับ
ซื้อแต่กับข้าวก็เบิดแล้วเงินน่ะ
ติดต่อมาได้ครับผมติดต่อมาได้ครับ
<laughs> งึดหลาย หวังเพิงหยังก็บ่ได้
ที่เบอร์ 0810483452 ครับผม
บ่คือจักอย่างจักแนวคันว่าเลขก็คือกัน เลขก็พอเลข เป็นนักลงทุนก็คือกัน
ผู้ใดที่ต้องการอยากปลูกบักอื้อปลูกฟักทองครับตอนนี้
บ่มีหยังดีเลย <laughs> มีแต่เบิด บ่ยังจักบาทเงินทองน่ะ
กำลังหาลูกสวนครับผม
หมู่พวกเขาไปฮอดไสฮอดหนึ่งล่ะมีบ้านมีรถกันเบิดล่ะ
กำลังรับลูกสวนครับ
เจ้าของยังอยู่หม่องเก่าอยู่เลยสิตามเขาทันบ่ดอกตามบ่ทันก็บ่เป็นหยังดอก
ผู้ใดที่ต้องการอยาก
อยู่ของเฮาไปไผสิไปไสก็สร้างเขาเถาะ
เป็นลูกสวนติดต่อมาได้ครับผม
แล้วแต่เขา
รับประกันครับ
อยู่ดีมีแฮงก็เอาละเนาะ
รับซื้อออกทุกลูกครับผม
<laughs> งึดหลาย
ออกทุกลูกครับบ่รับแต่ลูกเน่าเนาะครับ ลูกเน่าบ่รับครับผม ผู้ใดที่ สนใจอยากปลูกนะครับติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวที่ขึ้นเบอร์ให้ครับผม ติดต่อมาได้ครับผมตอนนี้กำลังหาลูกสวนครับ เน้นครับช่วงนี้ทั้งภาคอีสานนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่ต้องการอยากปลูกเนาะ ราคาก็เป็น ไปตามกลไกของท้องตลาดครับผม แต่ว่าผม รับซื้อรับขนออกให้ทุกลูกครับ ผู้ใดที่สนใจอยากปลูกนะครับปลูกฟักทองครับผมติดต่อมาได้เลยครับ แล้วก็ปลูกแล้วผม พร้อมเข้าไปดูแลครับผม ไปเบิ่งไปแย่งพี่น้องครับไปแย่งลูกสวนเนาะ ก็เข้าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้กำลังรับลูกสวนนะครับผู้ใดที่สนใจอยากปลูกฟักทองหรือปลูกบักอื้อนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0810483452 ครับผมติดต่อมาได้เลยครับ ผู้ใดที่บ่เคยปลูกก็ มันก็ ปลูกยากบ่มันก็ปลูกยากดูครับ มันก็ต้องมีการเอาใจใส่ดูแลเนาะ แต่ผู้ใดเคยปลูกแล้วก็ดีครับเพราะเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วคันผู้บ่เคยปลูกก็ มีไปให้คำแนะนำอยู่ครับว่าปลูกจังไดก่อนที่ปลูกเนาะว่าต้องเฮ็ดจังไดครับผม นี่คือ รับลูกสวนทางภาคอีสานครับผมนี่คือรายได้เสริมอีก อย่างเนาะครับที่ผู้ใดอยากปลูกฟักทองครับ ติดต่อมาได้นะครับ ครับก็ ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม ผู้ใดที่ต้องการอยากปลูกบักอึหรือปลูกฟักทองครับ ติดต่อมาได้เลยครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับ ครับ ขอบคุณครับ